ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้จะพาพี่น้องไปชม อรอบสื่อมวลชนภาพยนตร์คายอ้อมาสองคนค่ะขอบคุณนะคะ เข้ามารับชมและกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะ มากับพ่อบ้านสองคนค่ะ ตามระเบียบนะคะ เคยมายังไงก็ไปอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ชมบรรยากาศ เรานั่งรถ ไฟฟ้านะคะนั่งรถไฟฟ้าไปนะคะ ขบวนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปเตาปูนบางซื่อแล้วก็สวนจตุจักรเดี๋ยวกลับกล้องให้ชม อ่า เราก็จะเดินทางไปถึงที่ ค่ะ ต่อรถต่อนะคะ เราจะใช้วิธีการต่อเลย นะคะ เราไปลงอยู่ที่ คุณตา เราไปลงลาดพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เราไปลงลาดพร้าวแล้วก็ต่อสายสีเหลืองนะคะ เพื่อที่จะไปเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ซึ่งภาพนัดลงทะเบียนก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แต่เราไปก่อนเวลาก็คือตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะคะให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเด้อค่ะเด้อเดินทางมาสองคนตายายโดยลูกชายมาส่งขึ้นรถนะคะ นี่ค่ะ สภาพเมืองกรุงเทพมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ที่เดอะมอลล์บางกะปิก็จะมีตลาดตะวันนา เคยไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ตลาดตะวันนานะคะ ก็นั่งรถไฟฟ้านี่แหละลูกมาส่งเหมือนเดิมนะคะ ปรากฏว่าบรรยากาศที่นี่ก็โอเคนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เอารถยนต์มานะคะ นี่ที่จอดรถข้างล่างก็มีมีร้านกาแฟนะคะอู้สุดยอดค่ะ เมืองไทย นะคะ สะดวกสบายทุกอย่างนะคะ ใครอยู่กรุงเทพก็สะดวก ก็คือไปไหนมาไหนก็ใช้รถไฟฟ้าได้นะคะ ใช้รถไฟฟ้านะคะ เดินทางไปไหนด้วยรถไฟฟ้าด้วยรถเมล์นะคะ อ่าสายที่เราจะไปเราจะไปจอดที่ลาดพร้าวแล้วต่อขบวนสีเหลืองนะคะ เดินไปขึ้นสีเหลืองต่อนะคะ นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเด้อค่ะ เดี๋ยวขบวนมาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ไปเตาปูนบางซื่อสวนจตุจักรแต่เราจะลงที่ลาดพร้าวค่ะ เราจะลงที่ลาดพร้าวนะคะ ค่ะ ไปจอดอีกทีที่บางอ้อนะคะ เราขึ้นที่บางพลัดค่ะ เดินทางไปขึ้นสายสีเหลืองนะคะ ไปทางไหนล่ะคุณตา ขึ้นบันไดเลื่อนต่อนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ ต้องต่อรถไฟฟ้าไปอีกคันนะคะ ต้องทำไว้เพราะว่า <laughs> เวลาสาวน้อยมาแสดงเราก็ไปเส้นนี้เลยค่ะ ฮะ เราต้องขึ้นทางนู้นใช่ไหม สายสีเหลือง ไปอีกทีคือว่าทางนี้ไม่มีทางขึ้น เครื่องจำหน่ายฮะ
อ่ะบางกะปิ
อ่าไปบางกะปิ ไปเดอะมอลล์บางกะปิบอกเขา อ่า เครื่องจำหน่ายบัตรโดยสารนะคะ แต่ถ้าเราไม่ซื้ออย่างนั้นเราก็จะไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขบวนถัดไปอีกเก้านาทีมาแล้ว ไอ้พ่อบ้านเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ แล้วเราก็จะเดิน นี่ค่ะ นั่นก็จะเป็นเครื่องจำหน่าย ไปทางไหนบอกครับ อ่ะ โอ้ นี่ค่ะ สายสีเหลืองนะคะ บางกะปิ จะสะท้อน
ชั้นสามค่ะ Third floor.
ว้าว ถึงแล้วนะคะ
ประตูลิฟต์กำลังเปิดค่ะ
ไปแล้ว มาสองคนนะคะ ไปแล้วค่ะไม่ทัน ขึ้นลิฟต์ก็ยังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวรอขบวนใหม่นะคะ ตามอัปเดตนะคะ ครูลีพาพี่น้องไปชมคายอ้อคืนนี้นะคะ สองทุ่มนะคะ รอบสองทุ่มราคา สองร้อยยี่สิบบาท ไม่ได้บัตรฟรีนะคะ ซื้อบัตรไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้บัตรฟรีนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ชมมันสีเหลืองนะคะ สายสีเหลือง ไป สายสีเหลืองไปถึงไหน เดี๋ยวเรามาส่องลงตรงนี้ก่อน สายสีเหลืองไปที่ไหน ลาดพร้าว อ่า ลาดพร้าว ศรีนครินทร์ อืม เราก็จะนั่งจากลาดพร้าวไปโชคชัย ลาดพร้าวหนึ่ง เราอยู่สายไหนล่ะคุณตา ตอนนี้มาสำโรง เราต้องดูสายให้เป็นนะคะ ถ้าเรามาจากมีบางซื่อก็มาได้ นี่สีน้ำเงิน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
นี่
กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง
นี่แหละค่ะ
พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออก
บรรยากาศก็นี่แหละผู้โดยสารนะคะ ที่เราเห็นนี่ผู้
Attention,
โดยสาร
please queue up behind the yellow line as indicated
สุดยอดเลย นะ
and allow other passengers to exit the train first.
สะดวกสบาย บัตรโดยสารประเภทเที่ยวเดียวนะคะ
Thank you.
ไม่ใช่สองเที่ยวนะคะ เราซื้อที่นั่งเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีที่นั่งเคย เคยไปชมสาวน้อย แล้วไม่มีที่นั่งได้ยืนไปจนถึงที่เลยนะคะ นี่แหละค่ะคือบรรยากาศอยากให้พี่น้องได้เห็นนะคะ ครูลีก็เลยทำคลิปนะคะ อัปเดตอีกรอบหนึ่งค่ะ ไปด้วยกันนะคะ เย็นนี้ใครว่างมาเจอกันนะคะ เรียกได้เลยค่ะ สายสีเหลืองนะคะ ลาดพร้าว ผู้โดยสารกำลังรอนะคะ สุดสายคือสำโรงค่ะ เราจะลงลาดพร้าวนะคะ เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ใกล้ๆตลาด
บัตรอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
อยู่กับแม่จ้ะนี่ใส่กระเป๋าไว้ มีคนดูแล <laughs> มีคนดูแลเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ไปแล้ว นั้นไปสุวรรณภูมิที่เราเห็นนะ มีหลายขบวนนะคะที่นี่ ขบวน ขบวนรอนะคะ บรรยากาศรอบๆตรงนี้ก็จะเป็น ลาดพร้าวนะคะ ลาดพร้าว กรุงเทพสวยสวยค่ะสวย สายสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะไปอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ ก็ประมาณค่าโดยสารสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเสีย ยี่สิบบาทนะคะ ที่นั่งมาไฟฟ้ารถไฟฟ้ามหานคร คนละ สิบแปด บาท รวมเป็น สามสิบแปด บาทนะคะ เราจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ในการเดินทางไปชมคายอ้อวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันครูลีจะสรุปให้ฟังนะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาหอดจอดถึงแล้วเด้อ นี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ ตอนนี้นะคะเรามา เจ โอ วัน เจ โอ ทู อ่ะ ป๋าเดช เจ โอ ทู ไทยสุริน เจ โอ วัน แม่เอื้อง โอ้ คลิปนี้นะคะ เรามาเจอกันนะคะพี่น้องคะ นี่บรรยากาศนะคะผู้รีมาหอดเหรอเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคน นะ
ที่นี่ก็จะบอกนะ
อะไร
บางอย่างเอาปิดเสียงก่อนดีครับ